เห็นใส่หมวกกับหมวก โอ้ความผันกัน เห็นแล้วเห็นแต่เห็นเลขสองตัว
อ๋อเดี๋ยวพ่อไหลลองเว้าความฝันก่อนรายละเอียดทั้งเบิดของความฝันที่พ่อไหลฝัน พ่อไหลฝันว่าจังไดครับ
ผันว่า อันความวิญญาณมันออกจาก ความโตต้นไปนี่มันไปพ่อเลขมันออกในต้นม่วง
ครับ
สองขุม
ครับ
ขุมที่แรกเห็น28
ครับ
ขุมที่สอง68
โอ้ ในความฝันนี่คือ วิญญาณของพ่อไหลออกจากร่าง
หาเที่ยวไปหาเหรียญไปแล้วผู้บ่าว
ครับ แล้วพอเที่ยวไปเรื่อยๆ ไปเจอต้นมะม่วง ครับแล้วไปเห็นตัวเลข อยู่ต้นมะม่วง
ก็กลับมาทันทีเลยได
พอเห็นตัวเลขก็กลับมาเลย
กลับมามาเขาอันล่างเข้าอยู่บ้าน
ครับ เลข
28กับ68
28กับ68
ขอบคุณพ่อไหลขอบคุณช่องเขยอีสานใต้มากนะคะ ที่ทำคลิปดีๆมาให้ฟังนะคะ ความฝันของพ่อไหลก็คือ เป็นการนั่งสมาธินะเป็นการนั่งสมาธิ คือพ่อไหลไม่ได้พูดคำว่าสมาธิหรอกแต่ดร.แต๋วว่าเขาคือการนั่งสมาธิแล้วก็ เหมือนแบบเข้าฌานนะเข้าฌานเพื่อจะเข้ายานแบบนั้นนะอะไรประมาณนั้นนะแล้วทีนี้ยานที่หมายถึงเนี่ยก็คือ ยานที่เกี่ยวกับสมาธิแล้วก็จะยานที่เกี่ยวกับเรื่องของ พาหนะไงพวกจักรยานยนต์พวกรถยนต์พวกอะไรเงี้ยเขาก็จะหมายเขาสื่อถึงเรื่องของยานเข้ายาน เข้าฌานเพื่อจะเข้ายานแบบนั้นนะเข้าฌานเพื่อจะเข้ายานแล้วพอเข้าฌานไปเข้ายานเนี่ยยานอันนั้นก็ยังหมายถึงเรื่องของ ดวงจันทร์ดวงจันทร์นะคะที่นีลอาร์มสตรองแล้วก็คณะนะคะไปกัน3คนเนี่ยที่ไปดวงจันทร์นะที่นาซาส่งไปดวงจันทร์ประเทศแรกไม่ใช่ประเทศแรก ส่งไปดวงจันทร์ครั้งแรกนะคะเพื่อไปสำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็ ไปอยู่ที่นั่นกัน2ชั่วโมงกว่านะคะก็คือ ไปวันที่20สิงหาคม2512 2512นะแล้วก็ไปเหยียบดวงจันทร์นะคะวันที่21สิงหาคม 2512แบบนั้นนะคะแล้วก็ครบ53 ปีของการไปเหยียบดวงจันทร์นะคะดวงจันทร์อันนั้นก็หมายถึงนี่แหละพวกยานไงพวกยาน ยานอวกาศอะไรเงี้ยยานอวกาศยานพาหนะพวกอย่างนั้นนะคะเพราะว่าหวยงวดเนี้ยจะออกเกี่ยวกับยานพาหนะ สีเหลืองเขาเรียกว่ารถสีไข่ รถสีไข่เป็นรถของพระเจ้าอยู่หัวนะคะเป็นรถพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10แบบนั้นนะคะรถ พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเลขอะไรความฝันของพ่อไหลเนี่ยจะเกี่ยวกับต้นมะม่วง ก็คือวิญญาณออกจากร่างแล้วเนี่ยก็ไปเจอต้นมะม่วงนะคะก็จะเห็นเลขที่ต้นมะม่วงก็คือเลข28แล้วก็เลข68ที่ดร.แต๋วบอกนะคะว่าเลข10เลข6หมายความว่ามรรค หมายความว่า ทวารทั้ง6เลข8ก็คือมรรค8นะคะถ้าเอา8บวก4 8บวก16ไอ้8บวก6ก็จะหมายถึงเลข14รู้สึกจะง่วงแล้วนะจะพูดไม่ถูกแล้วนะง่วงแล้ว ก็คือเอา6บวก8ได้เท่ากับ14ก็จะเกี่ยวกับความรักนะจะเกี่ยวกับความรักเพราะว่าความฝันในงวดนี้ทุกคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับความรักนะคะ ความรักคือคู่บ่าวเก่านะ คู่บ่าวเก่ามารักนะมาชอบคนนั้นคนนี้มารักมาชอบหรือไม่ก็บางคนก็ฝันว่า มีเพศสัมพันธ์กับแฟนอย่างนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับความรักนะคะก็คือเอา6บวก8ได้เท่ากับ14จริงๆแล้วหมายความว่าเลข6กับเลข8ก็คือ6คือ ทวารทั้ง6 8ก็คือมรรค8 28 28หมายความว่า วันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่10 28 กรกฎาคม 2495 495 นะคะที่เราจะได้เลข5995 359 953 แบบนั้นนะคะอ้าวแล้วทีนี้เราก็มาดูกันอย่างนี้ มาดูอย่างนี้ว่าทำไมถึงจะต้องฝันที่เกี่ยวกับมะม่วงแล้วทำไมดร.แต๋วจึงอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับมะม่วง ที่ต้องเล่าเกี่ยวกับมะม่วงเนื่องจากว่าที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยก็จะมี ของดีนะคะของดีเดี๋ยวดูคำขวัญของจังหวัดสระบุรีกันนะ คำขวัญของจังหวัดสระบุรีนะคะดูตรงที่บอกว่าพระพุทธบาท สูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดีหนึ่งเดียวนะคะหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดีประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอลามทุ่งทานตะวันเหลืองอลามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทางตรงเนี้ยที่ดร.แต๋วให้ดูนี่ก็คือกะหรี่ไงมีกะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บของดีของสระบุรีที่ต้องเอามาเล่าความฝันเนื่องจากว่ามันจะเกี่ยว คำว่ากะหรี่เนี่ย คำว่ากะหรี่เนี่ยก็หมายถึงกะเหรี่ยงไงหมายถึงว่าเขาเพี้ยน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 กันมาเรื่อยๆเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนเดี๋ยวดร.แต๋วจะแปลความให้ดูนะว่าเขาทำไมถึงต้องเป็นกะเหรี่ยง ก็คือเดี๋ยวจะมีพี่หวินเป็นคนเล่าความฝันเรื่องเกี่ยวกับกะเหรี่ยงนะคะโสเภณีก็คำเต็มอันนี้เป็นบทความของท่านเสถียรปกเสถียรพงษ์วรรณปกรู้สึกว่าจะง่วงนอนแล้วนะ ก็คือที่เขียนบทความไว้ว่าสิ่งแรกในพระพุทธศาสนาวงเล็บ 22 โสเภณีถวายสวนสร้าง วัดคนแรก ก็คือเขาเขียนบทความที่เกี่ยวกับเรื่องของโสเภณีนะคะที่ถวายสวนมะม่วงนะถวายสวนมะม่วงให้พระพุทธเจ้านะคะ โสเภณีคำเต็มเขาบอกว่านครโสเภณีแปลว่าหญิงผู้ยังพระนครให้งามถ้าแปลไทยๆนะคะไทยแท้ๆหญิงงามเมือง หญิงงามเมืองนะคะคือคนที่จะเป็นโสเภณีได้นะคะสมัยก่อนเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติแล้วก็ในระดับแบบเป็นหน้าเป็นตาของบ้านเมืองเลยนะคะพระราชาพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงแต่งตั้งด้วยนะแล้วก็คัดเลือกจากสตรีที่เลอโฉมถ้าไม่เลอโฉมนะมาเป็นไม่ได้นะคะแล้วก็ต้องเป็นพวก entertain entertain เก่งนะคะเอาอกเอาใจเก่งมากๆแบบนั้นนะคะนอกจากจะสวยแล้วต้องเอาอกเอาใจได้นะคะเก่งมากๆด้วยเขาถึงจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นหญิงงามเมืองก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งนะก็คือ นางอัมพปาลีนางอัมพปาลีเนี่ยอยู่ที่เมืองไพศาลีแขวงวัดชีถ้าไพศาลีที่นครสวรรค์นะอยู่ใกล้ๆบ้านดร.แต๋วเลยนะคะบ้านดร.แต๋วอยู่อำเภอพยุหคีรีนะคะไพศาลีก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลกันมากนะคะขับรถไปได้ประมาณ1ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ ก็คือว่า นางอัมพปาลีเนี่ยก็จะเป็นคนที่นำอาหารมาถวายพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้าในคำสอนนะคะก็เลยถวายสวนมะม่วงนะเป็น ถวายสวนมะม่วงเนี่ยเพราะว่านางอ่ะมีสมบัติเกี่ยวกับสวนมะม่วงเยอะนะคะแล้วมีพื้นที่ดินเยอะเนื่องจากว่านางอ่ะเป็นคนที่ หาเงินได้เก่งหากินเก่งนะคะนางเป็นคนที่หาเงินได้เก่งนะคะก็เลยทำให้มีที่ดินมีสมบัติเยอะนะคะก็ถวาย ที่ดินถวายสวนมะม่วงนะคะเพื่อให้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าแบบนั้นนะคะก็เลยต้องนำ คำว่า ต้นมะม่วง ลูกมะม่วง มาเล่านะคะเพราะว่าจะได้ครบวงจรเนื่องจากว่าสระบุรีเนี่ยจะมีมะม่วงไอ้นี่ไงพันหนองแซงพันหนองแซงนะคะ พันหนองแซงก็แต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของ ถูกรถชนตาย แต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับรถชนตายลูกถูกรถชนตายแบบนั้นนะคะหรือไม่ก็คนเห็นเด็กคนนั้นคนนี้ถูกรถชนตายอันนั้นหมายความว่าหนองแซงหนองแซงก็คือมันแซงกันไงพอมันแซงกันปุ๊บมันก็เกิดอุบัติเหตุพออุบัติเหตุปุ๊บเขาเรียกว่ารถชนกันพอรถชนกันปุ๊บรถคันนั้นนะคะรถคันนั้นอะเขาเรียกว่ายานพาหนะ ยานพาหนะหวยจะออกเกี่ยวกับพระชนพรรษาพระชนมพรรษานะจะเกี่ยวกับยานพาหนะก็แสดงว่า เกี่ยวกับยานพาหนะของในหลวงคนไหนในหลวงรัชกาลที่10ยานพาหนะนะคะรถเก๋งนะคะเป็นรถสีไข่รถสีไข่นะคะทะเบียน28795ทะเบียน28795ทะเบียนคันนั้นนะคะที่จะต้องนำไปเสี่ยงโชคกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดร.แต๋วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อีกนิดนึงก็คือว่าคำขวัญของจังหวัดสระบุรี คำขวัญของจังหวัดสระบุรีนะคะก็มีอะไรบ้าง อันนั้นแหละจะถูกนำมาเป็นความฝันทั้งหมดเลยนะคะบางคนก็ฝันที่เกี่ยวกับ เนื้อมีแต่คนเอาเนื้อมาให้นะหูยกินเนื้อกันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะบางคนก็เกี่ยวกับข้าวสารจะเกี่ยวกับแหล่งน้ำโอ้ยน้ำท่วมน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็หาปลาโอ้โหแบบนั้นนะคะก็คือทุกอย่างเลยนะคะที่จะต้องเกี่ยวกับ คำขวัญเนี่ยแล้วก็ของดีเมืองจังหวัดสระบุรีนะทุกอย่างเลยนะคะทุกคนจะฝันที่เกี่ยวกับอันนั้นหมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องเอามาต่อจิ๊กซอว์กันถ้าเราต่อจิ๊กซอว์ได้นะเราก็จะเข้าใจว่าจังหวัดสระบุรีเนี่ยมีของดีเยอะไปหมดเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าความฝันของปู่ขอนแก่นให้ฟังเนาะคือยังมีความฝันของอาจารย์นิวตันของพี่วินของต้าของใครๆอีกตั้งหลายคนนะคะแต่ก็เลขเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าอยากจะเล่าความฝันที่แบบมันแปลกๆมันจะต้องบันทึกไว้ใน record ของดร.แต๋วนะคะก็ ยังจะเล่าอีกสัก 4-5 เรื่องนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่จะเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็เลยจะต้องนำมาเล่าให้ฟังนำมาเล่าเป็นของตัวเองอยู่แล้วไงแล้วจะมีอย่างเช่นปู่ขอนแก่นนะเขาก็จะฝันที่เกี่ยวกับ ฝันเขาก็สร้างเรื่องมากันดีเหลือเกินนะก็คือถ้าปู่ขอนแก่นเนี่ยเขาก็จะเอามีคนเอาปลามาให้โอ้ยเป็นปลาร้านะคะใส่ถังมาให้นะคะใส่กระแป๋งแบบนั้นนะใส่กระแป๋งใส่ถังมาให้ปรากฏว่าปู่ขอนแก่นก็ ไป ไปเปิดดูอีตอนนั้นอะปู่ขอนแก่นเนี่ยเขาอยู่บนห้างนานะเขาอยู่บนห้างนาแล้วเขา ใต้ห้างนาเนี่ยก็จะมีน้ำอยู่ใต้ถุนไงมีน้ำอยู่ใต้ถุนนะแล้วปู่ขอนแก่นก็จะ เปิด อะไรนะกระแป๋งปุ๊บก็ไปเห็นเอาปลาร้าโอ้โหปลาแดกกับปลาร้านะแล้วหนอนเต็ม หนอนเต็มไปหมดเลยนะหนอนก็คือสีขาวเนาะหนอนก็แบบกินตัวปลาร้าเนาะแล้วปู่ขอนแก่นบอกว่าพอจับปลาร้าออกมานะจับมาปุ๊บแล้วก็มันมีแต่หนอนไงแล้วติดไม้ติดมือหูเต็มมือปู่ขอนแก่นหมดนะแล้วก็ปู่ขอนแก่นก็เลยเอาทิ้งน้ำเพราะว่ามันมีแต่ไอตัวหนอนไงแล้วทีนี้ปู่ขอนแก่นได้ยินอย่างนี้นะได้ยินคำว่า มันเหมือนแบบเสียงแตกอ่ะมันเหมือนแบบจุ๊บจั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 บอย่างนี้นะในถังอ่ะที่หนอนมันกินอ่ะหนอนกินปลาร้านะ นั่นแหละไอ้ตรงนั้นแหละรู้ไหมไอ้ตรงนั้นอ่ะมันคือปริศนาเลยนะไอ้ตรงหนอนไอ้หนอนขาวๆแล้วก็กินตัวปลาร้าน่ะแล้วก็จุ๊บจับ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  อะไรอย่างเงี้ยนะแบบเสียงดัง จุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละอันนั้นหมายความว่าอะไรรู้ไหมหมายความว่า จริงๆไม่ใช่ปลาร้านะ <laughs> จริงๆไม่ใช่ปลาร้านะขอบอกจริงๆเขาหมายถึง ข้าวที่เอาไปคั่วไงข้าวที่เอาไปคั่วเป็นข้าวตอกไง ใส่กระทะใบบัวเนาะเดี๋ยวอันนี้ดร.แต๋วจะเล่า เฉพาะของปู่ขอนแก่นให้ฟังนะแต่อันนี้คร่าวๆให้ฟังก่อนว่า ตรงที่ปู่ขอนแก่นฝันนั่นเขาหมายถึงข้าวที่เอาไปคั่วเพื่อเป็นข้าวตอกไงเพื่อเป็นข้าวตอกที่มันจะต้องแตก เหมือนข้าวโพดคั่วแบบนั้นนะเนาะมันจะต้องแตกแบบนั้นนะไอ้ที่หนอนที่แบบจุ๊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 บแล้วหนอนสีขาวไงมันก็คือ เขาจะต้องเป็นข้าวพองไงข้าวพองเพื่อเอาไปอยู่ในกวนเป็นกายศาสตร์ไงแล้วกายศาสตร์เนี่ยก็คือศาสตร์ไทยเขาจะหมายถึงศาสตร์ไทยศาสตร์ไทยที่ผ่านมาเมื่อวันที่25ใช่ไหม ที่24 24เนี่ยที่เป็นวันศาสตร์ไทยเนาะนั่นแหละ ก็คือ เขาสร้างเรื่องให้เรามาคิดต่อไงว่าแกจะคิดได้ไหมว่าถ้าฉันสร้างเรื่องให้เป็นเรื่องของปลาร้าปลาร้านั่นเรามีหนอนยุบยับยุบยับหนอนก็สีขาวแล้วมันกินตัวปุ๊บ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 เสียงดังอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละแกแปลได้ไหมล่ะถ้าแกแปลได้แกก็ ชนะไปสรุปแล้วไอ้ตรงที่ปู่ขอนแก่นฝันนั้นมันคือข้าวคั่วข้าวพองไงเพื่อจะไปกวนเป็นกายศาสตร์เพื่อจะเป็นวันศาสตร์ไทย เพื่อจะเป็นศาสตร์ไทยศาสตร์ไทยก็คือวันที่24เนาะพอ24ปุ๊บมันก็คือมี44ไงแล้ว24ก็คือเลข4 2ตัวแล้วเลข4 2ตัวก็คือพระชนมายุ สมเด็จพระนางเจ้า สุธิดาก็คือพระราชินีของประเทศไทยนะคะก็คือทับทิมสยามทับทิมสยาม21อันนั้นนะคะเดี๋ยวจะเล่าความฝันของปู่ขอนแก่นให้ฟังเป็นการเฉพาะนะเพราะว่า อยากให้ฟังเสียงของปู่ขอนแก่นด้วยไงสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ